คืนฝนที่สายลมพัดแรงจนป้ายโฆษณาข้างทางสั่นคลอน ตะวันขับรถมือสองที่เพิ่งได้มาจากเต็นท์เล็กๆริมถนนกลับห้องเช่าชานเมือง เสียงใบปัดน้ำฝนเสียดสีกระจกหน้าดังจังหวะซ้ำๆอย่างใจหาย เขาเพิ่งซื้อรถคันนี้ด้วยราคาที่ถูกจนน่าประหลาด เป็น Honda Accord สีเทาเข้ม ดูเก่าพอประมาณแต่เครื่องแน่น เต็นท์รถบอกว่าเจ้าของเก่ารีบขายเพราะต้องย้ายไปต่างจังหวัด ตะวันไม่ได้สนใจอะไรมาก แค่ได้รถไว้ขับไปทำงานร้านเครื่องเสียงก็พอใจแล้ว ขณะเขาเหยียบคันเร่งผ่านถนนเปียกฝน เสียงคลื่นวิทยุซ่าๆแทรกขึ้นมากระทันหัน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเพลงลูกกรุงเก่าๆที่ไม่คุ้นหู เสียงนักร้องหญิงแผ่วหวานแต่เศร้าจับใจ ประโยคที่ว่า อย่าทิ้งฉันไว้กลางทาง ดังขึ้นคล้ายเสียงจากยุคเทปคาเซ็ต ตะวันเหยียบเบรกเล็กน้อยมองหน้าปัดวิทยุ แต่ช่องไม่ขึ้นชื่อสถานี มีเพียงแสงสัญญาณสีเขียวกระพริบสลับกับเสียงฝนกระแทกหลังคา เขาปิดวิทยุแต่เพลงนั้นยังคงดังเบาๆราวกับมาจากที่อื่น เขาสูดลมหายใจลึกพลางหัวเราะในลำคอ ของเก่าก็แบบนี้แหละ คงสายลัด แล้วขับต่อจนถึงห้องเช่า เมย์แฟนสาวเปิดประตูมารับ เธอเป็นคนร่าเริง แต่คืนนี้ใบหน้ากลับซีดจากจากอากาศชื้น เธอบ่นเบาๆว่ากลิ่นในรถมันแปลก เหมือนกลิ่นน้ำหอมเก่าผสมสนิม ตะวันตอบยิ้มยิ้มว่ารถมือสองก็ต้องมีกลิ่นเดิมของเจ้าของเก่า แล้วพากันขึ้นห้องโดยไม่คิดอะไร คืนแรกนั้นฝนตกไม่หยุด เสียงน้ำหยดจากหลังคาดังรัวเหมือนใครเคาะประตู เขาหลับไปทั้งอย่างนั้น แต่ในความฝันกลับได้ยินเสียงเคาะโลหะเบาๆสามครั้ง กึก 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 เสียงนั้นชัดเจนเหมือนมาจากท้ายรถ เขาตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อซึมไปทั่วตัว มองนาฬิกาเกือบตี 2 เสียงนั้นเงียบไปแล้ว เขาคิดว่าอาจเป็นท่อระบายน้ำหรือฝนตกใส่ฝากระโปรงแล้วหลับต่อ เช้าถัดมาเขาขับรถไปทำงาน กลิ่นแปลกๆในรถกลับแรงขึ้น เป็นกลิ่นหวานคาวคล้ายเลือดเก่าผสมกลิ่นดอกไม้เน่า เขาเปิดหน้าต่างระบายอากาศ แต่กลิ่นกลับยิ่งวนอยู่ในห้องโดยสาร ระหว่างทางฝนเริ่มลงเม็ด วิทยุเปลี่ยนเองเป็นเพลงเดิมทั้งที่เขาไม่ได้เปิด เสียงนักร้องหญิงแผ่วเบาเหมือนคนอยู่ข้างหู ตะวันขนลุกวาบแต่พยายามไม่คิดมาก เขาปรับปุ่มปิดเสียงแต่ไฟสัญญาณกลับกระพริบไม่หยุด ขณะรถข้ามสะพาน เสียงเคาะสามครั้งก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมเสียงเหมือนน้ำหยดจากด้านใน เขารีบจอดข้างทางลงไปเปิดท้ายรถแต่ไม่พบอะไร มีเพียงพรมเปียกน้ำและกลิ่นเหม็นที่ตีขึ้นจนแทบอาเจียน เขาปิดฝากระโปรงอย่างแรงแล้วขับต่อโดยไม่พูดอะไร วันต่อๆมาเรื่องแปลกๆเกิดบ่อยขึ้น ทุกครั้งที่ฝนตก วิทยุจะเปิดเองพร้อมเพลงเดิมและเสียงเคาะสามครั้งจากท้ายรถ เขาเริ่มจดวันเวลาแต่ละเหตุการณ์ไว้ จนพบว่าทุกครั้งจะเกิดตอนรถวิ่งผ่านสะพานเดิมเท่านั้น วันหนึ่งเมย์ขอไปด้วย เธออยากพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นจริงหรือไม่ คืนฝนตกหนักเมื่อทั้งสองขับขึ้นสะพาน เสียงเพลงก็เริ่มอีกครั้ง เมย์ตัวแข็งมองกระจกหลังแล้วร้องเบาๆ ตะวันมีคนอยู่เบาะหลัง เขาหันขวับไปในกระจก และเห็นเงาหญิงในชุดดำ ผมยาวเปียกฝน ก้มหน้ากอดแขนตัวเอง น้ำหยดลงบนเบาะเป็นจุดๆ วิทยุเปิดเพลงดังขึ้นกว่าเดิมราวกับใครเร่งเสียงเอง ตะวันขับต่อทั้งที่มือสั่น วิทยุขาดขาดหายหายๆแล้วเงียบไป เหลือเพียงเสียงเคาะดัง กึก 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 ภายในห้องโดยสารเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น เมสะอื้น เราต้องช่วยเขา เขายังกลับบ้านไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ตะวันตัดสินใจเปิดท้ายรถอีกครั้ง คราวนี้เขารื้อพรมออกจนถึงช่องเก็บยางอะไหล่ ในนั้นมีผ้ากระสอบเปื้อนโคลนห่อสิ่งของไว้บางอย่าง เมื่อเปิดดูพบรูปถ่ายเก่าๆสี่เปีย ของหญิงสาวในชุดดำยืนริมสะพานเดียวกันกับที่พวกเขาผ่านเมื่อคืน ด้านหลังมีลายมือซีดๆ
ถึงบ้านแล้วนะ กับดอกกุหลาบแห้งก้านงอหนึ่งดอก เขารู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง เอารูปขึ้นมาดูในแสงเช้า ใบหน้าหญิงในภาพคล้ายกับเงาที่เห็นในกระจกเมื่อคืนอย่างไม่น่าเชื่อ เขารีบไปหาเต็นท์รถเพื่อถามถึงประวัติ เจ้าของเต็นท์บอกสั้นๆว่า รถคันนี้เจ้าของเก่าผู้หญิงขายด่วนหลังเกิดอุบัติเหตุของญาติใกล้สะพานแห่งนั้น แต่ไม่อยากพูดถึงอีก เพราะเป็นเรื่องไม่ดี ตะวันเริ่มมั่นใจว่าวิญญาณในรถต้องการให้เขาพายังที่ใดที่หนึ่ง คืนนั้นฝนตกหนัก เขาขับคนเดียวตั้งใจไม่ขึ้นสะพาน แต่ขับเลียบคลองแทน เพลงเงียบไปและกลิ่นหายไปอย่างประหลาด เขาได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆจากเบาะหลัง แล้วเงาในกระจกค่อยๆจางหาย เขาเลี้ยวเข้าซอยเล็กจนถึงบ้านไม้ชั้นเดียวติดคลอง ซึ่งมีกระถางดอกไม้เน่าและป้ายผูกดำเก่าๆ เขาบีบแตรหนึ่งครั้ง ไม่มีใครออกมา มีเพียงแสงเทียนในบ้านสลัวๆ เขาวางรูปถ่ายและดอกกุหลาบไว้หน้าประตู พร้อมพูดเบาๆว่า ผมพาคุณเกิดมาแล้ว ฟ้าแลบสว่างวาบ เงาหญิงในชุดดำปรากฏในบ้านทำมือไหว้ช้าๆ ก่อนที่แสงเทียนจะดับเอง ทันใดนั้น ลมฝนพัดแรงราวกับเสียงถอนหายใจครั้งสุดท้ายของเธอ รุ่งเช้าเขากลับไปที่สะพานพร้อมกู้ภัย หลังส่องไฟลงไปในน้ำขุ่นใต้สะพาน พวกเขาพบเศษโลหะ ผ้าและป้ายทะเบียนรถเก่าติดกันอยู่เป็นสนิม ป้ายตรงกับทะเบียนรถของตะวันเป๊ะ คนที่เห็นต่างขนลุกวาบ เมยกมือไหว้และได้ยินเสียงเพลงลูกกรุงท่อนสุดท้ายลอยมาตามลม
อย่าทิ้งฉันไว้กลางทาง หลังจากคืนนั้นวิทยุไม่เปิดเองอีก ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเงาในกระจก มีเพียงความเงียบและกลิ่นสะอาดเหมือนฝนแรก ตะวันรู้ว่าเธอกลับบ้านแล้ว เขาขับรถขึ้นสะพานอย่างสงบ ปล่อยเสียงฝนเป็นดนตรีประกอบชีวิตใหม่ ภาพสะพานเปียกฝน สะท้อนแสงไฟสีแดง เป็นเส้นยาวเหมือนทางกลับบ้านของใครบางคนที่รอคอยมานาน คืนนั้นเมย์จับมือเขาแน่นพูดว่า บางทีเธอคงแค่อยากให้เรารู้ว่าความรักไม่เคยหายไปไหน แม้ในความตาย เขายิ้มบางๆ แล้วยกมือไหว้สะพานก่อนขับต่อไปในฝนพรำเบาๆ เพราะบางครั้งการช่วยให้ใครสักคนได้กลับบ้าน ไม่ใช่เพียงการปลดปล่อยวิญญาณ แต่คือการปลดปล่อยหัวใจของคนเป็นให้ได้เรียนรู้ว่าการไม่ทอดทิ้งกันตั้งหากคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังมีความหมายอยู่ในโลกที่มืดเย็นใบนี้
ในคืนฝนพรำฉันจำทางเดิมนั้นได้ไหม ไฟท้ายแดงกลางสายฝนเหมือนแสงเธอที่ยังไม่ดับไป ฉันยังอยู่ตรงนี้ อย่าลืมฉันนะเสียงเพลงเก่าลอยมาจากคลื่นบางสถานี เสียงเธอแผ่วอยู่ตรงนี้ในกล่องเล็กที่ฝังความหลัง กลิ่นน้ำหอมยังไม่จางเหมือนเธอนั่งอยู่ข้างฉัน แม้ไม่มีร่างในกระจกนั้นแต่ฉันรู้ว่าเธอยังฟัง เสียงฝนดังคล้ายคำลาแต่ใจกลับไม่กล้าปล่อยวางคืนนี้ฉันจะไม่เร่งทางจะขับช้าๆให้เธอได้พัก ข้ามสะพานในสายฝนให้เพลงนี้แทนคำอำลา ทุกเสียงขอคือสัญญาว่าฉันจะพาเธอกลับบ้านไม่ต้องกลัวอีกต่อไป แม้โลกนี้ไร้แสงจันทร์ไฟท้ายคันนี้จะส่องทางให้เธอกลับบ้านอย่างงามสงบ หยดน้ำฝนกลั่นจากฟ้า เหมือนน้ำตาในคืนว่างเปล่า วิญญาณคนเศร้าอาจแค่ต้องการใครบางคนเข้าใจ เธอไม่ได้หลงทางแค่ไม่มีใครมาส่งคืนนี้ฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่ขับพาเธอกลับสู่แสงไฟ ข้ามฝนข้ามคืนข้ามความกลัวในใจ ให้เสียงสายลมพัดเธอกลับไป ในที่ของเธอ ข้ามสะพานในสายฝนให้เพลงนี้แทนคำอำลา หากเธอได้พักในนิทราโปรดจำว่าฉัน ไม่ทอดทิ้งเสียงวิทยุ จะเงียบลง เมื่อถึงปลายทางแต่ในใจฉันยังเปิดเพลงเดิมเพื่อพาเธอกลับบ้าน เสียงฝนยังไม่หยุดตก แต่ฉันยิ้มได้อย่างสงบ เพราะรู้ว่าในค่ำคืนนี้ เธอกลับถึงบ้าน แล้ว